เดี๋ยว สอง ออกกล้องอย่างน้อยสมจีน ได้ปลาตั้ง12 โลไม่ได้ออกกล้องเลย โอ้ สวยสวย อยู่ตื้นๆป่าอยู่ลึก ขึ้นโอ่งไว้ตัวใหญ่ อันนี้ ตัวใหญ่ๆเลยครับน้ำตื้นๆตัวใหญ่บ่อนี้ ใช้3 ตัวโล ส้มจีน สองตัวเลยครับสวยๆเลย โอ้ ดินแห้งแท้เหรอสองตัวเลย โอ้ คักแท้สมจีนนี่เนาะ มันไม่ได้อยู่ลึกได้แล้วเนาะป่าใหญ่ โอ้ยายเหน่ครับ มากับทีมงานของเซียนแมว ตัวใหญ่ๆเลยปลานิล นิลสวยๆ อันน่ะ อันน่ะ โอ้ คักแท้เหรอ โอ้ปลาตัวนี้ คุณอ่ะ FC จากสีคิ้วครับหมัน เขาเป็นฝูงเงิน แล้วแต่ผู้มานะครับยกงอ พัดดวงกันไป
พูดน้อยกับเพื่อน
เซียนยอจากสีคิ้วครับ FC จากสีคิ้ว หมาเนื้อทุกคน
มาทางนี้ดิ นี่ โอ้ตัวงามๆนะ
นี่ตัวสวย
เซียนสีคิ้ว
ๆเซียนยอสีคิ้ว โอ้มีกระปูเป็นหมานอยู่เนี่ยเนาะ
ครับ
ปลาตัวงามเลยเนาะ
ตัวงามครับ เดี๋ยวเซียนสีเขียว
มาสั่งโลสั่งโล
กลาง
เซียนยอสีคิ้ว โอ้พายบ่ไหวเลยโอ้จะลงน้ำลึกกว่าเขา
โอ้ ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้ว
โอ้ เกือบขึ้นไม่ไหวขึ้นน้ำไม่ไหว
พาไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมา
โอ้ได้หลายเติบอยู่นางงาม
โอ้ ปลาตัวงามอยู่เนาะมาสั่งให้
มา
โอ้ มันนั่นก็ว่าตัวมาถือ มาผ่านจากเทียเด้เหรอขันข่อยพามาเนี่ยหมานตลอดเด้เหรอ คุณนะโอ้ปลา9 โล 3 ขีดครับ อันนี้มันสวยทั้งนั้นเลย โอ้ ตัวแรกเลย โอ้ หมาน นี่เวลาแบบเที่ยงแล้วครับ สรุปปลากันช่วงเที่ยง กินทั้งเทิงก็ได้เรากินข้าวเที่ยงเพิ่มแห้ง ยกไหม เส้นเบียบกับไข่เส้นส้มกับไข่นี่นะครับ ปลา ของเส้นจู้นี่นะ ปลาเส้นจู้ได้8 โลครับนี่ ได้น้อยก็มีลารอบแรกก็8 โลแล้ว ของเส้นจู้8 โล ไม่ได้ขึ้นมาไว้เด้ ของ ส้มจีนก็น่าจะได้เยอะนะครับ รอบแรกก็เกือบ8 โลละ เดี๋ยวมันลุ้นของส้มจีน จะได้เพิ่มเท่าไหร่
เขาเคยลือ
ปลาส้มจีนรอบ2ครับ4 โล 7 ขีด เมื่อเช้า7 โล 7 ขีด
เอาเลยเด้อไปไหนเด้อ
ก็จะเป็น บวกกับเอาที่เศษล้มกันเป็น5 โล 4 ขีด
เราเป็นจังหวะ
บวกกับ 7บวกกับ7ก็เป็น12 กิโล
12 กิโล 4 ขีด
12 กิโล 4 ขีด <laughs> นับขีดว่า โอ้ ส้มจีนครับวันนี้ส้มจีนได้เยอะกว่าเขาเลย มีแต่ตัวงามๆเลยครับ นี่รอบ2ของส้มจีนนะครับ12 กิโล ลุ้นต่อครับหลังกินข้าว จาก ช่วงบ่ายไปถึงเย็นจะเป็นยังไงจะได้ ปลาไหมจะหมานไหมเดี๋ยวมาลุ้นกัน มาแล้วครับ ช่วงบ่าย ลุ้นกันต่อยาวๆ ปลาก็ขึ้นดีครับบ้อนดีอยู่มีปลา ปลาเงาไปได้ น้ำตื้น แต่ปลาก็อยู่น้ำตื้นๆนี่แหละครับ ปลากระบ่อนอยู่เลาะๆนี่ แดดร้อนครับช่วงบ่าย ตัวสวยๆ ปลาอยู่เลาะคู สามตัว แบบเส้นละตัว นั่น ตัวเดียว สอง ยกให้มันถือทุบาทไปเลย <laughs> กันถือทุบาทเลยว่าแสงคุณนะ ช่วงบ่ายลุ้นนานๆมา ยังดีครับ พอได้ลุ้น หนึ่งตัวครับ เต็ม ปลาแบบใส่งามเลยครับใส่5 เซน6 เซนนะ แต่ยอ3 เซนครึ่ง ที่ยงยอถี่เผื่อปลาสร้อยนะครับแต่ว่าปลาสร้อยก็ไม่ค่อยมี ปลานิลล้วนๆเลยครับ โอ้ส้มจีนนะส้มจีนนะ ออกกล้องอย่างน้อยนะส้มจีน ได้ปลาตั้ง12 โลไม่ได้ออกกล้องเลย ส้มจีน แชมป์แล้วครับวันนี้ นั่นโดดละ มาแล้ว
ปลากันยับลงมา
เยอะครับ
เอาออกใจก็ได้
ลองรัด นี่ขมานครับได้9 โล 10 โลละ ลุ้นกันไปแล้วแต่ผู้หมานนะครับยกงาน ยกแบบวัดดวงไม่มีอาหารไม่มีเหยื่อล่อนะครับ วางยอรอปลา ด้านนี้ก็ยังเหนียวแน่นอยู่ครับเส้นยอ บางทีมงานก็เปลี่ยนหมายย้ายทาง ไปแน่แล้วก็มีนะครับแล้วก็กลับมาบ้านเก่าก็มี หลายทีมครับมื้อนี้ หลายหมู่บ้าน มาอีกแล้ว เตรียม
จะจำได้ เราไม่ได้ใจดีคือมูเด้อนะ
สองตัว แสงครับด้านนี้ มาแล้ว สองตัว เป็นปลาหยานะครับ เดี๋ยวพอวางย่อทับหยาได้อยู่ถ้าน้ำลึก น้ำตื้นก็ย่อประจมนะครับ โอ้ สวยสวย แล้วมาแล้วฝูงแรกช่วงบ่าย โอ้ลม มาแล้วสองแต้ม ส้มจีน รอบเย็นครับโอ้ยได้หลายกว่ามุ้ยแล้วเนาะ
หลายก็มุ่งมาแต่
ปลานิลนะ ซาได้12 กิโล4 ขีดแต่ รอบเลี้ยงได้จากโลครับได้หลาย ส้มจีน
17อันนี้5 โล 4 ขีด
เส้นส้มครับช่วงเย็นได้อีก5 โล 4บวกกับตอนช่วงเที่ยง
ฮะ
12 โล 4 12 โล 4กับ17 โล 8 ขีด <laughs> นับขีดพร้อม
ได้17 โล 8 ขีด
หมานครับนี่เส้นส้ม มีแต่ปลานิลไซส์สวยๆนะครับ ไซส์ทำปลาแห้ง อยากรู้วิธีทำปลานิลตากแห้งแบบไร้ก้างนะครับปลานิลโรยงา ก็ติดตามดูได้ที่ช่องนะครับได้ลงเอาไว้แล้วนะครับ ปลาเวลา
แพ้อีตมนั้นจังได๋
4 โล 2 ขีดครับกลางวันได้10 โล รวมแล้วก็เป็น14 กิโลครับวันนี้เวลาโอ้หมานอยู่10 โลนะ14 กิโลนะครับเซนลา เยลา ปลานิลสวยๆมีแต่ปลานิลอย่างเดียวนะครับ เสียงเบียดถึงแล้วครับ เดี๋ยวสรุปปลาไม่นี่ไปที่ได้หลายไว้กัน
เพิ่งจะได้ย้อ
แชมป์น่าจะเป็นของส้มจีนนะครับวันนี้
18 โล 8 ขีด
17 โล 8 ขีดบุญนะ
วัดด้วนเนี่ย
ปลาเซียนเบียบครับ ตอนเช้าได้5 กิโล ตอนเย็นจะได้กิโล เป็นเบียบ5 โล 2 ขีดครับ เมื่อเช้าก็5 โล ได้10 โลอยู่นะครับเซียนเบียบ ถ้าบอกใครว่าใครก็ได้เนาะที่ไม่ได้ปลา ได้10 โลทันมูอยู่ อันนี้สวยๆเลย ของเซียนจู้6 โล 1 ขีดเมื่อเช้าได้8 โลก็เป็น14 โลอยู่ ปลาประมาณก็ได้ ปลาก็สวยๆนะครับ เซียนจู้14 โล คลิปหน้าไปหากินทางใดเดี๋ยวไปตามดูกันไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาวันนี้ปิดคลิปเลี้ยวนิดนึงครับเพราะว่าแบตเบิด ตามดูกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ